เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้าม central salaya อากาศดีเหลือเกินสดชื่นสดชื่นนะฮะวันนี้รีวิวรถไปหลายคันนะฮะวันนี้สองคันผมหามาได้แล้วโคตรสวยเลยเพื่อนๆฮะใครครั้งที่แล้วขายไปหมดแล้วนะฮะสีขาวมาวันเดียวก็ไปเลยนะฮะสีขาวมาวันเดียวอีกคันนั้น เจ็ดหมื่น โลก็ไปเลยนะครับช่วงนี้จะหารถใหม่น้อยๆสภาพดีๆเข้ามาขายนะครับเจนห้าใครหาอยู่มาแล้วนะครับบอกให้เลยว่าราคาเร้าใจแล้วก็ป้ายแดงร้อยบาทสองคันนี้จะอยู่ห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะฮะแต่มูลค่ารถสภาพรถอยู่ที่ เก้าสิบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อที่นี่ไม่เสี่ยงซื้อที่นี่ไม่ต้องลุ้นซื้อที่นี่ไม่มีการหลอกลวงกันนะฮะมีแต่ความชัดเจนจริงใจอย่างแน่นอนนะครับกับ HONDA CR-V Gen สิบนะครับสวยหล่อเท่ดูดีมีเสน่ห์นะครับกับขวามือของผมนะฮะเป็นรถ โฟร์ wheel drive นะครับห้าที่นั่งสองคันที่เป็นรถห้าที่นั่งนะครับ สองจุดสี่ อี เอส ขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ wheel drive นะครับห้าที่นั่งสวยเหลือเกิน แปดหมื่น กิโลพอดีเลยนะครับคันนี้ สองจุดสี่ เอส ห้าที่นั่งขับสองคันนู้นขับสี่คันนี้ขับสองรักใครชอบใครแล้วแต่เพื่อนๆเลยคันนี้ แปดหมื่น โลคันนี้ หนึ่งแสนสี่หมื่น โลนะครับผมพูดความจริงที่นี่ไม่เยอะบอกเยอะไม่น้อยบอกน้อยไม่แสนกว่าบอกแสนกว่าไม่หมื่นเดียวบอกหมื่นเดียวไม่มีการกอไมล์นะครับเพื่อนๆครับเราขายไมล์แท้ๆนะครับเอาคันนี้ก่อนเลยนะครับไมล์แปดหมื่นกิโลนะครับเพื่อนๆฮะสีเทาดำนะครับสุดคลาสสิกรถปีสิบเก้าจดทะเบียนปียี่สิบสวยมากนะครับนะฮะบอกให้เลยนะฮะเป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อรุ่น สองจุดสี่ อี เอส นะครับถ้ามี S แปลว่าห้าที่นั่งนะครับถ้าเป็น L แปลว่าเจ็ดที่นั่งนะครับอันนี้รุ่น อี เอส นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับกุญแจครบเอกสารครบคู่มือครบรถสวยมากนะครับมือเดียวป้ายแดงออกห้างรับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปี สองหมื่น กิโลเครื่องเกียร์นะเพื่อนๆฮะนะครับซ่อมศูนย์ Honda เลยหนึ่งปี สองหมื่น กิโลนะครับแล้วก็เพื่อนๆครับรถคันนี้ใหม่ป้ายแดงหนึ่งล้านห้าแสนบาทวันนี้เราขายท่านเพียงแค่ฟังให้ดีนะฮะรถปียี่สิบ เจ็ดแสนหกหมื่นแปดพัน บาทกุญแจครบเอกสารครบนะฮะหมุนหนึ่งรอบเลยนะครับกุญแจครบเอกสารครบคู่มือครบนะครับ book service ครบใครนะครับพี่จูสวัสดีครับพี่จูครับคุณมากพี่จู ขอบคุณ เอฟ ซี เลยนะมีอะไรมาพูดคุยกันได้เลยนะครับนะฮะอย่างเงี้ยเพื่อนๆจะซื้อไหมเนี่ยรถโคตรสวยเลยนะคัดมาแต่ละคันนี่ดีๆทั้งนั้นนะฮะนะครับนี่ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะฮะเป็นรุ่น เอ ดับเบิลยู ดี All Wheel Drive ขับเคลื่อนสี่ล้อเป็นรุ่นห้าที่นั่งรุ่นห้าที่นั่งมันดีอย่างหนึ่งพื้นเนี่ยมันจะเรียบเลยเพื่อนๆนะวางของได้เยอะนะครับเพื่อนๆครับนะฮะก็แล้วแต่คนชอบนะครับผมไม่วิจารณ์แล้วกันนะฮะนะครับบางคนชอบเจ็ดที่นั่งก็ชอบเจ็ดที่นั่งคนชอบห้าที่นั่งก็ห้าที่นั่งคันนี้ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะรถเข้ามาสองวันแล้วไม่มีเวลามารีวิวเลยเพื่อนๆนะรถแม่งโคตรสวยเลยนะครับและป้ายแดงล้านห้าวันนี้ครึ่งราคา เจ็ดแสนหกหมื่นแปดพัน บาทได้รถสภาพ เก ก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่จ่ายเงินเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับเพื่อนๆครับได้ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับไปดูข้างในกันดีกว่านะครับเพื่อนๆครับนะฮะเราขายรถสวยคุณภาพดีเกรด เอ มีใบรับประกันราคาซื้อคืนให้ท่านรับประกันเครื่องเกียร์ให้ท่านรับประกันเลขไมล์แท้ให้ท่านนะประสบการณ์เรากว่าสามสิบกว่าปีเรารู้ว่าเราควรจะเสิร์ฟอะไรให้ลูกค้าเรารู้ว่าทำอะไรให้ลูกค้าให้ลูกค้ารักเราให้ลูกค้านะไม่เกลียดเราให้ลูกค้านะครับซื้อรถกับเราง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเดินทางมาไกลแล้วฮะอายุห้าสิบสามแล้วเพื่อนๆฮะเราคงไม่หลอกท่านหรอกฮะนะครับผมทำธุรกิจมาตั้งแต่อายุยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เพื่อนๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆครับ ไม่รักอาชีพนี้จริงมารีวิวให้ท่านดูไม่ได้หรอกครับทุกวันทุกวันทุกวัน เป็นความรักเป็นความหลงไหลเป็นความชอบมากๆเลยนะฮะเราอยากถ่ายทอดประสบการณ์ดีๆอยากส่งมอบรถดีๆให้กับเพื่อนๆนะครับ นะที่เป็น เอฟ ซี ผมนะฮะซื้อรถที่นี่ ท่านไม่ต้องเสี่ยงแม้แต่นิดเดียวเลยนะฮะไม่มีความเสี่ยงแม้แต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยเพื่อนๆครับนะฮะเพราะว่าเรามีเล่มจริงเอกสารจริงทุกคันเลยนะครับ เราพยายามคัดสรรรถสวยคุณภาพดีเกรด เอ นะครับถ้าเพื่อนดูดู ข้างหน้าห้องเครื่องเลยนะครับเพื่อนฮะ คันนี้ล้างเสร็จแล้วมันจะสวยแบบนี้เลยเพื่อนๆครับนี่แบบล้างแล้วอีกคันนึงยังไม่ล้างเดี๋ยวจะให้เห็นดูช่วงหัวโช้ค สวยมากนะฮะน็อตน็อตสวยนะฮะ นะครับ เรา นะเน้นคุณภาพดีเกรด เอ ให้เพื่อนๆเน้นจากความจริงใจคัดรถจากความรู้สึกคัดรถจากจิตวิญญาณนะครับคัดรถจากประสบการณ์สามสิบกว่าปีนะฮะคัดรถจากความความเป็นกระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสองฉายาของผมคัดรถจากเออจิตใต้สำนึกที่จะส่งมอบความสุขความปรารถนาดีสิ่งดีๆให้กับลูกค้าคัดแล้วไม่พอนะฮะมาออกใบรับประกันให้เพื่อนๆนะฮะด้วยความจริงใจนะว่าเรากล้ารับประกันคุณภาพโดยบริษัทเราเองนะไม่ใช่บริษัทอย่างอื่นเลยนะฮะโดยที่ผมเองเลยโดยตัวผมเองเลยกระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสองมีลายเซ็นผมรับประกันราคาซื้อคืนท่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะนะครับไม่ต้องไปตรวจที่ไหนเลยตรวจที่ผมเนี่ยชัวร์ที่สุดแล้วนะครับเพื่อนๆครับนะฮะเพราะผมเป็นเซียนรถนะเบอร์ต้นๆของประเทศไทยนะครับตัวจริงเสียงจริงของจริงแน่นอนนะครับเพื่อนๆครับนะฮะให้ท่านมั่นใจปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกล้ารับประกันราคาซื้อคืนรับประกันอะไรบ้างซื้อที่นี่ชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไม้แท้โอนได้สวมซากสวมทะเบียนตัดหน้าตัดกลางตัดหลังนะฮะเรากล้ารับประกันราคาซื้อคืนท่านทันทีนะฮะไม้แท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โหรถสวยขนาดนี้เล่มทะเบียนจริงเอกสารจริงทุกคันซื้อที่นี่เล่มจริงเอกสารจริงนะฮะนะครับมีเล่มทะเบียนให้โอนให้ทันทีนะฮะคันนี้นะฮะโอนที่สวนจตุจักรนะฮะหมอชิดสำนักงานใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆครับนะนะครับรถคันนี้อายุรถห้าปีปีหนึ่งวิ่ง หนึ่งหมื่นหกพัน โลเดือนหนึ่งวิ่ง หนึ่งพันสามร้อย โลวันหนึ่งวิ่ง สี่สิบห้า โลเองนะครับเล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยซื้อเงินสดไม่ต้องเสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปโอนได้ทันทีเลยเพื่อนๆฮะนะครับกุญแจสำรองครบเอกสารครบคู่มือครบนะครับ book service ครบถ้วนทุกอย่างมีให้ท่านดูหมดนะครับเพื่อนๆครับให้ท่านสบายใจเลยนะครับ แปด หมื่นหนึ่งพัน กิโลเองเพื่อนๆฮะนะครับเนี่ยรถใหม่ๆต้องมี book service อย่างนี้นะระบุรุ่นเลยนะครับคันนี้ออกมาวันที่สามสิบเอ็ดเดือนสามปียี่สิบรถนะฮะรุ่น อี เอส ป้ายแดงล้านห้านะครับเพื่อนๆครับนะฮะชัวร์เข้าศูนย์ตลอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซื้อรถอย่างนี้ท่านไม่ต้องไปปวดหัวนะครับเหมือนสโลแกนของเราท่านดูรถไม่เป็นท่านไม่ต้องไปเสี่ยงซื้อรถที่อื่นมาซื้อรถที่นี่ท่านปลอดภัยมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเรื่องรถมือสองอาจจะยากสำหรับใครก็แล้วแต่แต่มันเป็นเรื่องกล้วยๆสำหรับผมจริงๆนะเอาละครับผ่อนเดือนเท่าไหร่นะฮะผ่อนเดือนละผ่อนเจ็ดปี หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทผ่อนหกปี หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ผ่อนห้าปี หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ผ่อนสี่ปี หนึ่งหมื่นเก้าร้อย เก้าพัน บาทมีเงินเดือนคันนี้ประมาณ สองหมื่น สองหมื่นสามพัน สองหมื่นสี่พัน ไม่ต้องมีคนค้ำเลยมาออกรถฟรีเลยมีเงินเดือน สองหมื่นสามพัน สองหมื่นสี่พัน ซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำเลยนะครับซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำเลยนะครับไม่ต้องคนค้ำเลยนะครับนะเอาคันนี้ต่อเลยนะครับคันนี้ปีเดียวกันนะฮะแต่คนละรุ่นเท่านั้นเองคันนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้ขับเคลื่อนสองล้อคันนี้ป้ายแดงล้านสามแสนหกหมื่นบาทนะครับเป็นรุ่น สองจุดสี่ เอส ขับเคลื่อนสองล้อนะฮะกุญแจครบเอกสารครบคู่มือครบนะครับรถสวยมากแล้วก็เป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างเลยนะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน โลรถห้าปีนะรถห้าปีปีหนึ่งวิ่ง สองหมื่นเก้าพัน โลเดือนหนึ่งวิ่ง สองพันสี่ร้อย โลวันหนึ่งวิ่งแปดสิบเอ็ดโลผ่อนเจ็ดปีคันนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทได้สีเทาอ่อนนะสวยมากนะครับอ่ะหมุนหนึ่งรอบเลยนะครับพี่ทวีศักดิ์สวัสดีครับขอบคุณมากครับ ขับเคลื่อนสองล้อนะฮะห้าที่นั่งเหมือนกันนะฮะห้าที่นั่งสีเทาอ่อนนะสวยมากสีเทานกพิราบนะฝาท้ายไฟฟ้าเหมือนกันเลยนะขับเคลื่อนสองล้อห้าที่นั่งเช่นกันรถสวยเพิ่งเข้ามายังไม่ล้างยังได้ขนาดนี้เลยนะครับเป็นรถ ซี อาร์ วี ห้าที่นั่งที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับเพื่อนๆครับรถเราสวยจริงๆเพื่อนๆฮะไม่หลอกท่านเลยนะครับสวยจริงๆนะฮะน็อตเนิร์ดไม่เคยขยับเลยเพื่อนๆสวยมาก ข้างในเลยน้องรักโอ้โหวันนี้จองไปหลายคันมากเลยวันนี้ปล่อยรถไปห้าคันขอบคุณที่มั่นใจที่ไว้ใจที่เป็นเพื่อนกันที่มากดคอมเมนต์กันที่มาพูดคุยกันที่เพจครบครบเลยนะฮะแล้วก็ไปเบาะเบอะโอ้โหสวยมากนะ เราถ่ายให้ท่านดูนะเนื้อตัวรถยนต์ภายนงภายในนะฮะสวยงามนะครับทุกอย่างเราให้ท่านเห็นทุกอย่างเลยนะฮะ หนึ่งแสนสี่หมื่นกิโลเท่านั้นเองนะครับรถยังไม่ได้ล้างเลยนะฮะนี่ฮะสวยๆเลยนะฮะพี่กฤษดาขอบคุณมากเลยครับพี่กฤษดาครับ เพิ่งจัดเพิ่งจองพี่กฤษดาเพิ่งจองไป ห้าพัน บาทพี่กฤษดาเขาเอ่อจอง Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ดีเซลสีดำคันตะเกียนะฮะมีเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณที่มั่นใจที่ไว้ใจที่เชื่อใจที่ที่ดูแลกันนะพี่กฤษดานะครับขอบคุณมากมากครับไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรเนี่ยรถสวยๆสภาพดีๆนะเลขไมล์ต่ำๆมาฮะมาเจอผมแน่นอนนะฮะเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดเลยสามร้อยหกสิบห้าวันนะฮะเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเลยนะครับนี่เล่มจริงเอกสารจริงรถเราซื้อเงินสดมาทุกคันไม่ได้เป็นหนี้ใครนะครับเพื่อนๆครับตัวจริงเสียงจริงแน่นอนนะครับเพื่อนๆครับเล่มจริงเอกสารจริง โอนได้จริงไปโอนที่ไหนเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับคันนี้โอนที่บางขุนเทียนนะครับเพื่อนๆครับนะโอ้คันนี้โอนที่บางขุนเทียนเลยนะฮะลูกค้าอยู่แถวพระรามสองนี่เองนะครับเพื่อนๆครับเล่มทะเบียนครบเอกสารครบคู่มือครบกุญแจสำรองครบถ้วนเลยนะฮะคันนี้ book service เข้าศูนย์ตลอดเลยนะครับนี่ฮะเป็นรุ่น สองจุดศูนย์ เอส ออกมานะครับปี สิบเก้า จดปี ยี่สิบ เดือน สิบสอง นะครับเพื่อนๆครับ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทรถปี ยี่สิบ นะครับ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับและเล่มครบเอกสารครบคู่มือครบมีใบรับประกันซื้อคืนให้คุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันเลขไมล์แท้เล่มจริงเอกสารจริงคุณสามารถมาลองขับมาดูเลขเครื่องถังได้มาลองขับมาดูเล่มตัวจริงได้ตรงหรือเปล่านะครับเพื่อนๆครับคือรถอย่างนี้ท่านท่านไม่มีความเสี่ยงเลยนะครับคันนี้นะฮะ Gen ห้ารอๆประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับนะฮะให้ดูอีกทีหนึ่งนะเพื่อนๆฮะวันนี้ผมมาเสิร์ฟท่านบางคนบอกว่าไม่เคยรู้จักเราเลยอยู่ตรงไหนอะไรไงเราอยู่ตรงข้าม central salaya เลยนะครับติดถนนใหญ่บรมราชชนนีนะครับบนที่ดินกว่าห้าไร่มีรถให้เลือกกว่าสองร้อยคันนะฮะ